เรื่องอื่นต่อไป
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าคนทั่วไปสามารถเรียนรู้พุทธศาสนาได้ภายใน15 นาที นี้มันมีข้อเท็จจริงอย่างไรครับ
มันเป็นการเล่นลิ้นเพื่อจะด่าเรา เราไม่ได้บอกว่าคนสามารถเรียนพุทธศาสนาได้ใน15 นาที แล้วคำนี้เราก็ไม่ได้กล่าวด้วยว่านายปุ่นมากกว่า แต่เราจะกล่าว ให้ยิ่งกว่านั้นว่าพุทธศาสนานี่เรียนได้ในพริบตาเดียว15 นาทีอย่างนั้นนะ คือว่า พุทธศาสนานั้นถ้าจะให้เรียนกันภายใน15 นาทีมันก็เรียนได้ โดยเรียนอย่างนี้อย่างนี้ นี่ถ้าจะเรียนกันได้ในพริบตาเดียวก็ได้ให้เรียนกันอย่างนี้อย่างนี้ คือให้เรียนรู้เช่นนั่นเองรู้ความเป็นเช่นนั่นเอง พูดได้โดยคำเพียงสามพยางค์ว่าถ้าเช่นนั่นเองรู้เช่นนั่นเองถึงเช่นนั่นเองนั่นคือรู้พุทธศาสนาหมดสิ้น หลักปฏิบัติทั้งหมดในพุทธศาสนากี่ระบบมันไปรวมอยู่ที่จุดปลายว่ารู้ความเป็นเช่นนั่นเอง คือเป็นยถาภูตญาณทัศนะรู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงว่าอ้าวมันเป็นเช่นนั่นเอง ที่แจกกันรายละเอียดก็คือปฏิจจสมุปบาทอันยืดยาวนั่นไปดูแล้วมันก็รู้เช่นนั่นเองรู้เช่นนั่นเองรู้เช่นนั่นเองจนถึงอันสุดท้าย เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาซึ่งครอบโลกมันสรุปเหลืออยู่เพียงว่าตถตาเป็นอย่างนั้น อวิตถตาไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญตตาไม่เป็นโดยประการอื่นไปจากความเป็นอย่างนั้นธรรมัตถิตตา เป็นความตั้งอยู่โดยความเป็นธรรมดา ของธรรมชาติ ธรรมนิยามตาเป็นกฎตายตัวของธรรมดา อันนี้มันยุ่งยากลำบากมากเรื่องไม่ต้องจำก็ได้อย่าไปจำเลยจำคำว่า ตถตาไว้คำเดียวก็พอแปลว่าเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้น ก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นคือเช่นนั่นเองอนิจจังทุกขังอนัตตา ตั้งหรือว่าจะแยกออกไปเป็นว่ามันปรุงแต่งกันเป็นสายยาวไปเป็นปฏิจจสมุปบาทกระทั่งว่ามีอายตนะมีผัสสะมีเวทนามีตัณหามีอุปาทานมีทุกข์มันก็คือเช่นนั่นเอง ที่ต้องทุกข์มันก็เพราะเป็นเช่นนั้นเองอย่างนั้นที่ได้ไม่ต้องทุกข์ก็เพราะมันเป็นเช่นนั้นเองอย่างนั้น นั้นเรามีเช่นนั้นเองไว้เป็นเครื่อง ดับทุกข์ อะไรเกิดขึ้นมาก็เห็นเช่นนั้นเองไว้ก่อน แล้วก็จะไม่รักแล้วก็จะไม่เกลียดจะไม่โกรธจะไม่กลัว ไม่วิตกกังวลอะไรหมดเพราะมันเช่นนั่นเอง ถ้ามันเกิดทุกข์ขึ้นมามันก็เห็นเช่นนั้นเองความทุกข์ แล้วก็หาเช่นนั่นเองของความดับทุกข์ที่มันเป็นคู่ปรปักษ์กันเข้ามาสิ เช่นนั้นเองอย่างนี้มันเป็นทุกข์ แล้วก็เช่นนั้นเองที่มันดับทุกข์เอาเข้ามามาฟัดกันกับเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเองแต่เช่นนั้นเองมันก็ฆ่ากันเองในที่สุดไอ้ความทุกข์มันก็ดับไปเพราะเรามีเช่นนั่นเองฝ่ายที่ดับทุกข์หรือฝ่ายพระนิพพาน นี่พุทธศาสนาเรียนได้ ในพริบตาเดียวก็ด้วยคำว่าเช่นนั่นเอง ถ้าจะไปแจกเป็นอริยสัจสี่เป็นเรื่องอนัตตาเป็นเรื่องกรรมเป็นเรื่องอะไรมันก็กินเวลาตั้ง15 นาทีหรือกว่านั้นนะ การที่เอามาพูด ใน15 นาทีเนี่ยเอามาแต่หัวใจ หรือจะตั้งคำถามใหม่ว่าถ้าเราอยากจะเรียนพุทธศาสนาใน15 นาทีเราจะเรียนอะไรเรียนอย่างไร ก็บอกอย่างนี้ เป็นหลักอริยสัจหลักเรื่องกรรมเรื่องอนัตตาเรื่องพระนิพพาน เราจะเรียนใน พริบตาเดียว ในเชื่ออึดใจเดียวเนี่ยก็เรียนเรื่อง เช่นนั่นเอง ถึงความเป็นเช่นนั่นเองรู้เรื่องความเป็นเช่นนั่นเอง มันก็จบพระพุทธศาสนาทั้งหมด นี่กล้าบอกกล้ายืนยันว่าท่านทั้งหลายช่วยจำไว้ว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาถ้าจะเอาให้เข้มข้นกันที่สุด กว่าที่เคยพูดมาแต่ก่อนๆแล้วก็มันจะมาพูดใหม่เดี๋ยวนี้ว่าหัวใจพุทธศาสนาคือคำว่าเช่นนั่นเอง สามพยางค์ ไม่มีอะไรที่จะไม่เป็นเช่นนั่นเองทางวัตถุก็เช่นนั่นเองทาง จิตทางนามธรรมก็เช่นนั่นเองกิริยาอาการของมันก็เช่นนั่นเองการปรุงแต่งของมันก็เช่นนั่นเอง เกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมามันก็เช่นนั่นเอง จงพยายามศึกษาคำว่าเช่นนั่นเอง อยู่ ให้เป็นที่เข้าใจและแจ่มแจ้งอยู่เสมอ อะไรเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเห็นชัดเหลือชัดเลยว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง ก็ไม่หลงรักหลงเกลียดไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้ายกิเลสเกิดไม่ได้เพราะอำนาจของเช่นนั่นเอง หัวใจของปฏิจจสมุปบาทสรุปอยู่ที่คำว่าเช่นนั่นเอง ปฏิจจสมุปบาทคือคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนาคือสอนว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรระดับไปอย่างไร สมตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าฉันไม่พูดเรื่องอื่นฉันพูดแต่เรื่องความทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นเดี๋ยวนี้ก็ดี ต่อไปข้างหน้าก็ดี ที่ความทุกข์และความดับทุกข์นี่มันรวมอยู่ที่คำว่าเช่นนั่นเอง เรียกว่าตถาตาก็ได้ตถาตาก็ได้ตถาเฉยๆก็ได้ ในพระไตรปิฎกมีทั้งสามคำทั้งตถาทั้งตถาตาทั้งตถาตา มีใครถึงตถาคนนั้นก็เป็นตถาคตนะตถา แล้วคตะ ตถาก็เช่นนั้นเองคตะแปลว่าถึงผู้ใดถึงตถาผู้นั้นชื่อว่าตถาคต คือว่า ถึงความสูงสุด ของสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้จะถึงมันถึงเช่นนั้นเอง ไม่เช่นนั้นเองที่ตัวใหญ่ที่สุดก็คือพระนิพพาน พระนิพพานมีความเป็นเช่นนั่นเองตามแบบของพระนิพพาน เป็นเช่นนั้นเองที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นนั้นเองใดๆนั่นถึงตถาก็ถึงพระนิพพาน เป็นตถาคต ถ้าถึงตามลำพังตนเองก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าถึงโดยการศึกษาเล่าเรียนของพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธสาวก แต่แล้วในที่สุดต้องถึงความเป็นเช่นนั่นเอง ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าอยากจะเรียนพุทธศาสนา วิธีลัดสั้นที่สุดก็เรียนเรื่องเช่นนั่นเอง นี่มันไม่เป็นการ ทำลายพระพุทธศาสนาหรือว่าดูหมิ่นคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าสามารถเรียนรู้ได้ในเวลาอันสั้น ยิ่งสั้นยิ่งดี ไม่เช่นนั้นมันก็ตายเสียก่อน เราไม่ยอมรับว่านิพพานต่อตายแล้วอีกหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านชาตินั่นนี่เราไม่ยอมรับ แล้วก็ไม่อยากให้ท่านทั้งหลายยอมรับ ว่านิพพานต้องที่นี่และเดี๋ยวนี้และนิพพานมีอยู่เองแล้วแต่ก่อนนี้ คือเมื่อว่างจากกิเลสเป็นนิพพานอยู่แล้วแล้วเราต้องทำให้มันยิ่งขึ้นไปที่นี่และเดี๋ยวนี้ก่อนแต่เข้าโลง ขยายนิพพานชั่วคราวนิพพานเล็กๆน้อยๆนะให้มันเต็มที่ขึ้นมาเสียให้ได้ก่อนแต่ที่จะเข้าโลง นี่คือวิธี เข้าไปหาพระพุทธศาสนาเข้าไปหาพระพุทธเจ้า เข้าไปหาพระนิพพาน โดยวิธีที่ลัดสั้นที่สุด ที่เราชอบแล้วเขาหาว่าเราเป็นคน ทำลายพุทธศาสนา ก็เป็นเรื่องที่น่าล้อแล้วก็เอามาล้อ